อุปกรณ์นะครับ นี่เลย เช็ควาล์วนะครับ เช็ควาล์วเวลากดเนี่ย กดมันจะเด้งขึ้นนะครับ สปริงไม่ต้องเอาออกนะ ไม่ต้องเอาออกนะครับ ทั้งสองตัว ก็คือกดแล้วมันจะเด้งขึ้น ก็คือ เวลากดเนี่ย น้ำมันจะเข้านะ ก็ขึ้นไป ก็สอนขึ้นนะครับสอนขึ้นนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ สังเกตได้ง่ายๆนะ เวลากดเนี่ยมันจะเด้งขึ้นไป เวลาปล่อยมันจะเด้งกลับ ก็คือน้ำขึ้นไปแล้วจะย้อนกลับไม่ได้นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือตัวล่างนะครับตัวล่างก็ใส่แบบนี้เลยก็คือหันเข้านะครับ สอนขึ้นนะครับ ตัวที่สอง ก็คือตัวที่จะไปทาง แอร์แวร์หรือหม้อลมนะครับของสามทางนะครับ ก็คือเด้งขึ้นไปเหมือนกันสอนขึ้นนะครับก็คือใส่ตัวนี้นะครับ เช็ควาล์วตัว1นิ้วตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ก็ขึ้นมานะครับน้ำก็จะขึ้นมา เวลาชักกระบอกนะครับดึงขึ้นนะครับน้ำจะเข้านะครับ น้ำจะเข้ามานะครับ เวลาขึ้นนะครับชักดึงขึ้นนะครับน้ำก็จะเข้า น้ำเข้าไหลเข้ามานะครับ เวลากดนะครับตัวนี้จะปิดนะครับตัวล่างนี้จะปิดลง พอปิดแล้วน้ำมันไม่มีที่ออกนะครับ เวลาเรากดเนี่ยน้ำมันจะไม่ลงข้างล่างนะครับน้ำไม่มีที่ออกมันจะ มาออกตัวนี้นะครับมันจะขึ้นมาตัวนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วก็มาเข้ามาหม้อลมนะครับแล้วก็ไม่มีที่ออกก็จะมาออกตรง ก๊อกน้ำตัวนี้แค่นั้นเองนะครับ ส่วนด้านของลูกสูบนะครับ ลูกสูบก็จะแนะนำให้หาพวก ลูกสูบของ ปั๊มชักนะครับจะดีมากเลยครับ ลูกสูบของปั๊มชักก็จะเป็นได้อารมณ์แบบนี้ ตัวนี้ผมทำไว้ดูดน้ำมันนะครับน้ำมัน แต่ถ้าทำเป็นสูบน้ำก็ หาแกนชักที่เป็นท่อ ประปาสี่หุนนะครับ ก็ทำเป็นแกนชักตัวนี้ได้แบบที่ ทำเป็นคลิปให้ดูแล้วเนาะ ส่วนด้านของลูกยางเนี่ย มันจะบานทั้งสองข้างนะครับสังเกตนะครับ รูแบบนี้ อากาศห้ามเข้าตัวนี้นะครับ ก็ ตัวอย่างก็คือตัวนี้ผมจะทำให้ดูดน้ำมันเนาะ ตัวนี้ ผมก็ทำให้สูบน้ำกันก็จะมานะครับ เวลาเข้านะครับมันจะเข้าไม่ได้นะครับ มันจะเข้าไม่ได้ เราก็หากระดาษทรายนะครับ หาเบอร์ที่ใกล้เคียงของท่อนะครับท่อน้ำที่เราจะไปใช้นะครับหาซื้อ ถ้าเข้าไม่ได้ก็หากระดาษทรายมาล้างนะครับล้างตัวนี้ จับไว้แล้วก็หมุนนะครับหมุนหมุนหมุนออกนะครับ ให้มันบางครับพอได้พอประมาณนะครับอย่าให้มันหลวมมาก อย่าให้มันหลวมมากก็คือเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็มือใช้กดเข้าไปนะครับกดไล่เข้าไป มันจะฟิตอยู่นะครับกดไล่เข้าไปพอตัวนี้เข้าไปปุ๊บ มันจะตึงมือเนิดๆตัวนี้ก็จะฟิตนะครับ ตัวที่สองก็จะฟิตเหมือนกันแล้วก็กดเข้าไปครับ มันก็จะไม่มีอากาศนะครับ มันจะรีดอากาศได้ดีมากเลยตัวนี้ เวลาเราสูบ กดลงไปเนี่ยน้ำก็จะออกนะครับ เวลาดึงขึ้นนะครับก็คือชักตัวนี้นะครับดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นปุ๊บนะครับน้ำก็จะไหลเข้ามานะครับ ไหลเข้ามาเต็มกระบอกนะครับ แล้วก็กดลงนะครับ กดสูบลงนะครับน้ำก็จะ มานี่ครับออกตรงนี้มันจะออกตรงนี้ไม่ได้นะครับก็คือ เข้าได้นะครับแต่ออกไม่ได้ก็กดมาปุ๊บมันจะออกมานี่ครับ ยิ่งกดแรงนะยิ่งน้ำสะสมและอากาศยิ่งเยอะนะครับยิ่งแรงนะครับ ก็มีการชักนะครับสูบ ได้ต่อเนื่องนะครับ ถ้าเป็นหัวสปริงเกอร์10หัว20หัวเนี่ยได้สบายหรือขึ้นแท้งน้ำสูงได้นะครับ เบามือปะ